ทุกคนคะปานาชิตาไม่เคยทําแบบนี้มาก่อนเลยค่ะวันนี้เราจะมาแจกแทบทุกผลิตภัณฑ์เลยนะคะให้กับลูกค้าเก่าและก็ลูกค้าใหม่นะคะต้อนรับเดือนแห่งความรักค่ะกาแฟ3สูตรนะคะแล้วให้ฟรีค่ะให้ฟรี3กล่อง นะคะเพอร์พีสตัวเด่นตัวดงของบรรชิตามากๆใครกินท้องแบนราบเลยค่ะทุกคนตัวนี้นะคะยอดขาย2ล้านลูกกล่องแล้วนะคะให้ฟรีค่ะน้ําชงของบรรชิตานะคะมี3รสชาติชาไทยนมชมพูและก็ชาเขียวนะคะเราให้ฟรีค่ะ2กล่องค่ะเดีย๋ยวเราจะคระรสชาติไปให้นะคะแล้วก็ของพเมยมไปไหนหมดแล้วอะอย่างเช่นแก้วแสแตนเลสค่ะข้างใน3 0 4นะคะเราก็จะมีเซ็ตผ้าขนหนูนะคะแก้วเก็บความเย็นนะคะหรือว่า ตัวกระโดดเชือกดิจิตอลใดๆนะคะเราก็เลือกให้ฟรี1ชิ้นค่ะให้ฟรีหมดกี่ชิ้นแล้ว7ชิ้นแล้วนะคะแล้วก็มีลุ้นรางวัลด้วยนะคะ1ิผู้โชคดีนะคะจะได้กล่องเขาเรียกว่าอะไรกล่องกล่องกล่องให้รักเนะะี่ยค่ะจะมีเงินอยู่ในกล่อง1 0 0 0บาทแค่10รางวัลเท่านั้นนะคะสุดๆเพียงแค่นะคะซื้อโปรโตีนเพอริีนค่ะ โปรตีนลีนไลท์ของเราค่ะปกตินะคะเซตนี้นะคะอยู่ที่3,270บาทวันนี้เราหั่นครึ่งราคาเหลือ1,633บาทรับฟรีหมดนี่ที่หน่อยพูดไปเมื่อกี้เลยค่ะทุกคนวันนี้ถึงวันที่13กุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะ